สวัสดีครับพี่น้องครับ มาเจอกันอีกเช่นเดิมเช่นเคยนะครับ กับบ่าวโต้งอีสานพาเที่ยวนะครับ พี่น้องครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาอยู่ที่นะครับ หาดทรายแก้วนะครับ อยู่ที่จังหวัดนครปฐมนะครับ เป็นทะเลนะครับ ใกล้กรุงเทพฯก็ว่าได้ ทะเลน้ำจืดนะครับ ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดนะครับ อยู่ในละแวกนี้นะครับ พี่น้องครับ ตอนนี้ผมก็ได้มาซื้อนะครับ นี่นะครับ กับข้าว เดี๋ยวไปหาหม่องนั่งกินกันนะครับ ตอนนี้รอส้มตำอยู่นะครับ พี่น้องครับ อันนี้เดี๋ยวสิพาพี่น้องนะครับ เดินชมบริเวณโดยรอบนะครับนะ ตรงที่ผมยืนอยู่นี่ก็คือจุดเช่านะครับ เสื้อชูชีพนะครับ ก่อนสิลงเล่นน้ำนะครับ ถ้าบ่ใส่เสื้อชูชีพเขาเจ้าบ่ให้ลงนะครับ พี่น้องครับ ป้องกันความปลอดภัยเนาะ เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องย่างชมบริเวณโดยรอบนะครับ มื้อนี้ก็วันหยุดนะครับ พี่น้อง เสียงดนตรีก็กระหึ่มแหน่หน่อยนะครับ มีเวทีนะครับ อยู่ข้างในนะครับ กว้างแฮง กว้างใหญ่แฮงครับ เดี๋ยวเราจะไปเดินชมบริเวณโดยรอบกันนะครับ ตอนนี้รอส้มตำอยู่นะครับ พี่น้องครับ ตอนนี้ได้ไก่ย่างแล้ว ส้มตำกาแฟนะครับ รอเอาอยู่นะครับ บรรยากาศนะครับ พี่น้องพาลูกพาหลานนะครับ มาเล่นน้ำคลายร้อนกันนะครับ หลายฝั่งนะครับ หลายหม่อง หลายฝั่งแฮง กว้างแฮงนะครับ บ่แม่นหม่องเดียวเด้อครับพี่น้อง มันสิเป็นแต่ละจุดแต่ละจุดนะครับ ซุ้มนี่นั่งได้แบบสบายเลยนะครับ บ่มีเต็มนะครับ ว่างตลอด ใส่เสื้อชูชีพสยามชัยหาดทรายขาวนะครับ พี่น้องครับ คนก็มาหลายนะครับ ถือว่ามาหลาย บางท่านก็หยุดงานแค่มื้อเดียวเนาะ ครับ จักสิไปไสก็มาอยู่ใกล้ๆนั่นล่ะพี่น้องครับ แถวบ่ไกลกรุงเทพฯจักหน่อยนะครับ แนวอยากแนวกินก็สะดวกสบาย ห้องน้ำก็สะดวกสบายนะครับ อันนี้ผมรอส้มตำอยู่นะครับพี่น้อง เดี๋ยวเราค่อยเดินชมไปพร้อมๆกันนะครับ ครับพี่น้องครับ นี่เป็นบริเวณนะครับ
เออ นี่
หาดทรายขาวนะครับ เด็กน้อยเล่นน้ำสนุกสนานกันเลยนะครับ พี่น้อง มันมีหลายบ่อนะครับ น้ำบ่เลิกปานใดดอกพี่น้องครับ เพียงเอิกเด็กน้อย เกาะสวาทมันเป็นอันนี้ไหมครับพี่น้องครับ มันเป็นแบบแต่ละจุดแต่ละจุดนะครับ
ทางตันแล้ว
มันเป็นเกาะเนาะ แต่ละจุดแต่ละจุดก็จะเป็นแบบเป็นเกาะเป็นลานนะครับพี่น้อง นะ คือจั่งจุดนี้ก็จะเป็นหาดมีรักนะครับ หลายจุดหลายบ่ออยู่แหละครับ คนก็เริ่มเข้ามาหลายแล้วนะครับ บริการร้านค้าร้านขายก็มีเพียงพอนะครับพี่น้องครับนะ พี่น้องสิมาเที่ยวก็มาได้นะครับ รถเข้าฮอดจอดหม่องนั่งเลยนะครับ ซุ้มเสียซุ้มละ 120 นะครับ ค่าที่นั่งนะครับเนี่ย เจ้าก็ย่างเก็บซุ้มละ 120 120 นะครับ คนเต็มแล้วนะครับ ช่วงผมมาคนยังบ่ทันหลาย ตอนนี้คนเต็มไปเบิดแล้วนะครับ ยามมื้อแลงหมดแล้วครับ บรรยากาศมันจั่งสิดีนะครับ ถ้าสายๆ จั่งซี้ก็สิฮ้อนแหน่จักหน่อยนะครับ ก็ลงเล่นน้ำเอานะครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ว่าบ่าวโต้งสิพาพี่น้องไปเที่ยวไส ไปชมอิหยังนะครับ คลิปนี้นะครับ ก่อนที่จากกันก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์นะครับพี่น้อง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะ ให้กับทางโต้งอีสานพาเที่ยวนะครับ ว่าสิพาพี่น้องไปหาเที่ยวหาชมสถานที่ใดนะครับ ไปเรื่อยๆ แหละครับ กับบ่าวโต้งนะครับ อีสานพาเที่ยว คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ